วันนี้นะครับ iOS 18 ก็ได้เปิดตัวไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา recap ให้ดูว่า iOS 18 เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรอัปเดตจาก iOS เก่าๆบ้างนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าความว้าวของ iOS เนี่ยผมว่าหลังๆมันไม่ค่อยว้าวเท่าแบบพวกยุคที่เป็น iOS 7 นะที่ผมจำได้คือยุคที่เป็น iOS 7 เนี่ยผมคือแบบชอบมากและผมแบบตั้งตารอที่จะอัปเดตมันนะครับ เพราะว่าจาก 6 ไป 7 เนี่ยคือมันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนเลยนะครับ ทั้งดีไซน์ไอคอนนะครับรูปลักษณ์การใช้งานนะครับคือเหมือนแบบเราได้ iPhone ใหม่เพียงแค่เราอัพ iOS นะครับแต่ตอนนี้คือ iOS 18 ที่เปิดตัวไปนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างเหมือนกันนะทั้ง Home Screen นะครับแอปต่างๆ หรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามานะครับก็ได้มีการออกแบบให้มันเสถียรแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับอย่างแรกก็คือ Home Screen นะครับทุกคน Home Screen ของเจ้าตัว iOS 18 นะครับเขามีการปรับเปลี่ยนนะครับอย่างชัดเจนเลยคืออย่างแรกไอคอนต่างๆเนี่ยสามารถจัดเรียงได้โดยที่ไม่ต้องเป็น pattern เหมือนแต่ก่อนแล้วที่ว่าเวลาเราเรียงแอปแอปมันจะต้องขึ้นไปต่อต่อต่อใช่ไหมตอนนี้ก็คือไม่ต้องแล้วนะครับเราสามารถวางไอคอนเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้เลยนะเป็นกรอบได้นะครับหรือจะวางไอคอนไว้ตัวข้างล่างอย่างเดียวก็ได้หรือว่าแถวกลางอย่างเดียวก็ได้หมดนะครับโดยข้อดีของมันก็คือเวลาที่เรามี wallpaper หรือรูปที่เราต้องการจะเห็นตรงกลางใช่ไหมคือปกติสมมติตรงกลางมันเป็น wallpaper เป็นรูปหน้าเราใช่ไหมเราต้องการที่จะให้แอปไอคอนเนี่ยไม่บังหน้าเราเราก็เพียงแค่ย้ายไอคอนนะครับวางไว้ที่รอบๆเนี่ยมันก็คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับควรจะมีมานานแล้วเหมือนกันนะครับแต่เข้าใจแหละว่า iPhone ยุคแรกๆเขาจะเปิดล็อกมาก็จะเป็นหน้าแอปไอคอนให้ใช้เลยนะครับต่อมาก็คือในหน้า Home Screen เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนธีมได้แล้วนะทุกคนก็คือตัวแอปไอคอนต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับสีได้เลยนะครับจะเป็นสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินคือเราสามารถเลือก tint หรือเลือกโหมดสีของแอปไอคอนได้นะครับให้เข้ากับธีมของเครื่องเรานะครับอย่างเช่นถ้าเราจะต้องการจะให้แอปไอคอนทั้งหมดเป็นสีแดงเพราะวอลเปเปอร์เราเป็นสีแดงใช่ไหมเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็คือก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาใส่ขึ้นมานะครับใน Home Screen เนาะแล้วก็ต่อมาก็คือโหมด Dark นะครับโหมด Dark คือปกติมันก็จะปรับแค่พวก Control Center หรือพื้นหลัง Background ที่เป็นสีขาวก็ปรับเป็นสีดำใช่ไหมตอนนี้ก็คือพอเราปรับเป็น Dark Mode นะครับพวกแอปต่างๆอย่างเช่นแอปนาฬิกานะครับหรือแอปปฏิทินหรือแอปรูปภาพอย่างเงี้ยที่พื้นหลังเป็นสีขาวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยนะครับคืออันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะไม่ได้ dark แค่แบบบางอย่างนะอันนี้คือก็จะ dark ทั้งแอปไปด้วยเลยนะครับแต่นี้คือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพวกแอปอย่างอื่นที่ว่าเป็นพื้นหลังเป็นสีขาวแต่เป็นแอปพวก third party หรือว่าแอปที่โหลดมาจาก App Store ต่างหากเนี่ยมันจะเปลี่ยนไหมแต่ผมมองว่าถ้าหลังที่ iOS 18 launch ออกมาแล้วก็แอปต่างๆได้รับการอัปเดตเนี่ยก็อาจจะทำให้แอปต่างๆเหล่านั้นก็เป็น Dark Mode ได้ด้วยเหมือนกันนะครับต่อมานะครับ Control Center นะครับตัว Control Center เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมค่อนข้างชอบเลยนะปกติ Control Center เราเนี่ยเราก็สามารถเลือก Control ต่างๆเรามาเพิ่มได้นะแต่ว่าตอนนี้นะครับเขามีการปรับเปลี่ยนโดยที่ใน Control Center เนี่ยมีการแบ่งกลุ่มให้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพลงนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะ แบ่งโหมดให้เลยนะครับ อีกอย่างคือ Control Center เราสามารถขยายปรับขนาดตัวการควบคุมได้แล้วนะครับ เหมือนพวก widget แต่ก่อนนะครับ ก็คือมีการจัดหมวดหมู่ให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือเป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะชอบนะครับ ก็คือเป็นการ Lock แอปนะครับ หรือว่าซ่อนแอปนั่นเองนะครับ ปกติก็คือ iOS ปัจจุบันที่เราใช้ใน 17 มันก็ซ่อนแอปได้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เพิ่มฟีเจอร์ก็คือ Lock app ได้นะครับ Lock app ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นแอปของพวก iPhone เนาะ จะเป็นแอปอย่างเช่นอ่ะ Facebook Instagram เนี้ยสามารถ Lock app ได้นะครับ ก็คือเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยเรากดเข้าไปที่แอปใช่ไหม แล้วก็มันจะมีขึ้นมาว่าเอ้ยจะให้สแกนหน้าไหมหรือว่าจะใช้รหัส passcode เพื่อเข้าไปในแอปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเวลาที่สมมติอ่ะพี่น้องญาติหรือเพื่อนๆที่เอาโทรศัพท์เราไปใช้เราไปเล่นอย่างเงี้ย บางทีเราไม่อยากให้เขาเข้าแอปรูปภาพหรือว่าแอป Facebook หรือแอปแชทต่างๆของเราเราก็สามารถล็อกได้แล้วนะครับ ก็อย่างตอนนี้ก็คือ Line มันก็มีการล็อกใช่ไหมตอนนี้คือแอปต่างๆเนี่ยสามารถล็อกได้หมดแล้วนะครับสำหรับ iOS 18 นะครับ นี่คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ โอเคครับ และอีกอย่างนึงก็คือหน้า lock screen นะครับ ปกติหน้า lock screen ของเราเนี่ยด้านล่างนะครับตัว control นะครับจะมีไฟฉายกับตัวกล้องใช่ไหม ตอนนี้คือ iOS 18 เขาให้อิสระกับเรามากขึ้นนะครับ เราสามารถเซตปุ่มพวกนี้ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ใช้เลยก็ได้นะ ก็จะปิด 2 ปุ่มนี้ไปก็ได้นะครับ อย่างไฟฉายเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นปุ่มโน้ตนะครับ หรือว่าจะเป็นปุ่มอัดเสียงนะครับ กดปุ๊บสามารถใช้ได้เลยนะ แล้วก็อย่างปุ่มกล้องเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นได้นะครับ เปิดให้เราได้อิสระในการใช้งาน iPhone มากขึ้นนะ อย่างแต่ก่อนคือเขาก็จะค่อนข้าง fix นิดนึงนะครับ แล้วก็อัปเดตอีกอย่างนึงที่ Apple บอกว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะก็คือแอปรูปภาพนะครับเขาบอกว่าเป็นการอัปเดตที่แบบครั้งใหญ่ที่สุดนะก็คือเป็นการ redesign นะครับการใช้งานแล้วก็มีการจัดหมวดหมู่ต่างๆของแอปรูปภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดวันก่อนหน้านะครับ เรามีการถ่ายรูปที่ไหนของเมื่อวานนะครับของวันก่อนก่อนก่อนเขาก็จะเซตเป็นกลุ่มๆให้เราสามารถย้อนดูได้ตามวันเลยนะครับ แต่นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันย้อนดูได้ประมาณกี่วันนะ แล้วก็จะมีการจัดเป็นแบบหมวดหมู่กันไปทริปนะครับให้ของเรานะเขาก็จะเหมือนมี AI มาดูนะครับว่าเอ้ยแต่ละรูปเนี่ยรูปนี้ไปสถานที่นี้มาเอ้ยคนนี้ไปเที่ยวที่นี่มานะครับเขาจะจัดเป็นทริปให้อ๋อคุณไปทริปที่นี่มานะ ปกติการถ่ายรูปใน iPhone เนี่ยก็จะมีการเปิด location ไว้ใช่ไหมเขาก็จะรู้ว่าเป็นที่ที่ว่าไปสลับไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเซตเป็นหมวดหมู่ให้นะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งตามหมวดหมู่ที่เป็นแบบใบหน้าคนหรือว่ารูปสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็จะมีการจัดคอลเลกชันไว้ให้ แล้วก็จะมีอัลบั้มต่างๆนะครับ ที่เขาเซตไว้ให้นะครับ อัลบั้มสำคัญหรือว่าจะเป็นเซตตาม map นะครับ แต่ว่าผมก็มองว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับแอป Google Photo หรือเปล่าที่เขามีการจัดวันนะครับจัดสถานที่โดยที่มี AI มาช่วยดูนะครับ อย่างเช่นเฮ้ยสัตว์เลี้ยงของคุณเมื่อ 5 ปีที่แล้วเป็นภาพนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ที่ผมเคยใช้ในแอป Google Photo นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นแอป Message นะครับ ก็คือแอปข้อความของ Apple นั่นเองนะครับ แอปข้อความนี่ผมมองว่าต่างชาติหรือว่าของฝั่งอเมริกาเขาน่าจะใช้กันเยอะนะ เพราะว่าเขามีการพิมพ์เทคมีการพูดคุยกันตลอดแต่อย่างบ้านเราก็อาจจะใช้ Facebook Messenger แล้วก็ Line เป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Message เขาได้มีการ อัปเดตอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ Tap Back นะครับ ก็เหมือนกับการที่เขาพิมพ์มาใช่ไหมเราก็สามารถตอบกลับโดยที่เป็นอีโมจิได้โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เทคนะ ก็จิ้มที่ข้อความนั้นแล้วก็เลือกอีโมจิได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาส่งข้อความได้เฮ้ยอันนี้ผมก็มองว่ามันก็ว้าวนะสำหรับแอป Message นะครับ หรือว่า หลาย ๆ แอปไม่รู้ว่า Line เขาจะมีอัปเดตตัวนี้หรือเปล่า ก็คือเราสามารถตั้งเวลาได้อย่างเช่น สมมติเขาเทคมาประมาณ5ทุ่มใช่ไหม แต่เราอยากตอบเขาแบบช่วง7โมงเช้าแต่เราไม่รู้จะตื่นตอนไหน เราสามารถพิมพ์ข้อความไว้ได้นะครับ ก็เซตเวลาเป็น7โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นเราก็จะส่งไปให้เอออันนี้ผมว่ามันเจ๋งนะ แล้วก็จะมีการขีดเส้นใต้ข้อความหรือว่าขีดฆ่าข้อความได้นะครับ อย่างเช่นแบบเขาส่งข้อความมาเพื่อให้เราพูฟใช่ไหม สมมุติเขาพิมพ์ผิดมา เราก็สามารถขีดฆ่าที่เทคของเขาได้เลย รวมถึงสามารถขีดเส้นใต้ได้ว่า เอ้ย อันนี้คือสำคัญนะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น text effect นะครับ เราสามารถเลือกได้โดยที่สมมติเราพิมพ์เอ้ยตื่นเต้นนะครับ มันก็จะมี text effect ว่าตื่นเต้นคือจะให้ข้อความเป็นกระจายข้อความขยับดุกดิกดุกดิกเป็นอีกลูกเล่นนะครับ ที่ทำให้การสนทนามันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเขานำเสนอเลยนะว่าเวลาเราออฟไลน์นะครับ โดยที่ไม่มีสัญญาณนะครับ ไม่มี Wi-Fi แถวนั้นนะครับ เหมือนแบบเข้าป่าอะไรเงี้ย เราสามารถใช้ดาวเทียมของ Apple นะครับ ที่อยู่นอกโลกอะ ส่งข้อความได้ ขณะที่เราไม่มีสัญญาณเนาะ คือแบบว่า สามารถเทคไปได้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสำหรับ iPhone 14 ขึ้นไปนะครับ ก็เอ้ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างให้ความสนใจเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็การช่วยเหลือได้ดีนะ ตั้งแต่ Apple Watch และที่ iPhone เขามีฟีเจอร์ป้องกันการล้ม มีการแจ้งเตือน SOS อะไรไปให้นี่ผมว่า Apple เขาค่อนข้างใส่ใจนะครับ ตรงนี้นะ ต่อมาคือแอป Mail นะครับ แอป Mail ก็คือสามารถเลือก Category ได้นะ ปกติมันก็เข้าหน้าแอป Mail ก็จะมีแต่ Inbox เข้ามาเยอะๆใช่ไหม ตอนนี้ก็คือตรงด้านบนนะครับ ก็จะมีการเซตเป็น Category ได้ว่าเอ้ยดูเราจะดูข้อความเฉพาะโปรโมชั่นข้อความเฉพาะโซเชียลหรือว่าจะเป็นข้อความเฉพาะบุคคลได้นะครับ ก็ผมมองว่ามันก็ทำให้คนที่ใช้แอป Mail เนี่ยสะดวกในการใช้งานและการเข้าถึงเนี่ยได้สะดวกมากขึ้น เพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แอป Mail เท่าไหร่นะ ผมก็จะใช้เป็นของ Gmail มากกว่านะครับ ต่อมา Safari เขาก็มีการปรับเพิ่มนะครับ อย่างเช่นเขาเรียกว่า Introducing Highlight นะครับ ก็ Safari นะครับก็จะมีการ detect นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆในหน้านั้นๆนะครับ รวมถึงสมมุติเราเข้าหน้าเว็บที่เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าโรงแรมอย่างเงี้ย ในตัว Safari เขาก็จะมีการ detect ให้ว่าสถานที่นี้อยู่ที่นี่เขาก็จะปักหมุดในตัว map ให้เลยนะครับ รวมถึงมีเบอร์ติดต่อ มีการนำทางขึ้นมาให้เลยนะครับ ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบฉลาดเหมือนกันนะสำหรับ Safari นะครับ ก็มีการปรับปรุงขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับแอป Map นะครับหรือแผนที่ของ Apple นะครับมีการปรับปรุงเพิ่มเรื่องการปีนเขานะครับ มีเส้นทางการปีนเขาเพิ่มมานะครับ ก็คือข้อดีของเจ้าตัวมุมมองปีนเขาเนี่ยคือสามารถใช้แบบออฟไลน์ได้นะ แต่ข้อจำกัดคือมันครอบคลุมแค่ในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแอป Password นะครับ ในแอป Password นี้เขาก็จะรวม Password ต่างๆนะครับ ที่เราลิงก์ไว้ตั้งแต่ใน Safari ในแอป หรือว่าใน Discord อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะลิงก์รวมมาให้ที่ Password App นะ ก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ดีและสะดวกเหมือนกันนะ เวลาเราแบบเราต้องการจะดูว่าแอปต่างๆ ที่เราแบบเฮ้ยเราไปเซฟรหัสใส่ไว้ในแอปไหนบ้างบางทีเราจำไม่ได้แล้วมันเยอะ เขาก็เลยลิงก์ไว้ในที่ Password App ให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรวม Password ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ Tap to Cash นะครับ เราสามารถจ่ายเงินโดยการที่ iphone เนี่ยจ่อกันเหมือนการ AirDrop ก็สามารถจ่ายเงินได้นะครับ จากปกติ AirDrop แต่เราสามารถโอนเงินให้ได้นะครับ มันก็ค่อนข้างสะดวกเหมือนกันนะครับ อีกอย่างคือแอปเครื่องคิดเลขนะครับ ตอนนี้คือเปิดให้ใช้ใน iPad แล้วนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่แบบใช้ได้เยอะและครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ใน iPhone ก็มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการแปลงค่าเงินนะครับ ปกติตอนนี้คือถ้าแปลงค่าเงินเนี่ยผมจะโหลดแอปนอกมาใช้นะครับ แล้วก็แปลงค่าเงิน แต่ตอนนี้คือในแอปเครื่องคิดเลขของ iOS 18 เนี่ยสามารถแปลงค่าเงินได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้งานได้แบบเยอะมากขึ้น อย่างเช่น square root หรือว่าเราสามารถเขียนนะครับ เขียนบนหน้าจอเนี่ยคำนวณค่าออกมาได้นะครับ ผมคิดว่าถ้ามันมาเร็วกว่านี้ช่วงที่ผมเรียนม.ปลายหรือว่ามหาลัยน่าจะสะดวกมากขึ้นนะ แอปโน้ตเนี่ยสามารถถอดเสียงสดนะครับ เพื่อพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเราไปสัมภาษณ์คนอย่างเงี้ย และเราไม่ต้องมานั่งฟังและนั่งพิมพ์ตามที่หลังนะครับ เราสามารถอัดเสียงสดแล้วก็ในโน้ตเนี่ยเขาก็จะพิมพ์ตามคำที่คนนั้นพูดได้เลยนะครับ แต่นี่ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยจะใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าในงานเปิดตัวเขาก็ไม่ได้พูดถึงนะ แต่ว่าในหน้าเว็บเนี่ยมีการบอก รวมถึงเราสามารถคิดเลขในแอปโน้ตได้แล้วนะ สมมติเราไปเที่ยวเพื่อนเงี้ยเราจะมาหารกันเนี่ย เราก็สามารถเขียนได้แล้วว่าคนนี้ราคาเท่านี้กินเป็นเท่าไหร่ คนนี้กินอะไรไง แล้วก็สามารถเอาชื่อคนนู้นคนนี้มาบวกบวกบวก แล้วก็มาหารกันนะครับ มันก็จะเป็นยอดออกมาให้นะครับ อีกอย่างคือโหมดเกมนะครับ สายเกมนะครับ Game Mode เนี่ยมันจะอยู่ใน Mac ใช่ไหม ตอนนี้เขาจะมาใส่ใน iPhone ให้แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมาใส่แล้วก็การเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมในมือถือเท่าไหร่นะครับ น่าจะหมดแล้วนะสำหรับ iOS 18 นะครับ เพราะว่าหลักๆก็จะมี Home Screen นะที่เปลี่ยน รวมถึง Control Center Message แล้วก็แอปรูปภาพที่มีการปรับ redesign ใหม่นะครับ รวมถึงแอป Wallet นะครับที่สามารถเหมือนเป็น AirDrop แต่เป็น AirDrop เงินอะไรเงี้ยเรียกว่า AirDrop เงินได้ไหมเจ๋งดีนะครับ แล้วก็มีการล็อกแอปต่างๆนะที่ผมมองว่าผมค่อนข้างชอบนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแอปที่มากับเครื่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว iOS 18 เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมาช่วงปลายปีนะครับ คือน่าจะหลังจากที่ iPhone 16 เปิดตัว แล้วก็ iOS 18 ก็น่าจะมีการ launch ออกมาช่วงนั้นนะครับ ส่วนรุ่นที่รองรับ iOS 18 นะก็ตั้งแต่ iPhone SE รุ่นที่ 3 iPhone SE รุ่นที่ 2 iPhone XR ยังได้ใช้อยู่นะ รวมถึง iPhone XS Max iPhone XS Series ก็ยังได้ใช้นะครับ แล้วก็ 11 12 ถึง 15 เนี่ยมาให้ใช้แน่นอนนะครับ ก็รอติดตามกันสิ้นปีนะครับสำหรับ iOS 18 ที่จะ launch ออกมาให้คนทั่วไปได้ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Recap นะครับ iOS 18 ที่เปิดตัวไปในงาน WWDC 2024 นะครับ จริงๆ ในงานมันมีเปิดตัวหลายอย่างแหละนะครับ ทั้ง iPad OS Mac OS โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ